ตรสวัสดิการแห่งรัฐมันมีชื่ออยู่แล้วใครมีบัตรคนพิการมันมีชื่ออยู่แล้ว ส่วนการจะเปิดให้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต
แย่งขนมน้อง
สำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะที่เลื่อนมาเนี่ยคาดว่าจะเปิดได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะเพราะไม่มีเหตุให้เลื่อนไปไกลกว่านั้น
นี่โทรศัพท์หนูพ่อลบเฟซบุ๊กออกให้
และขอยืนยันว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ฮะ
หนึ่งหมื่น บาท ยังเดินหน้าอยู่นะฮะ
ยืมแชร์หน่อย
ไม่
ไม่มีอะไรให้ต้องยกเลิกหรือว่าหมดหวัง
เออเห็นไหมน้องบอกว่าไม่ ไม่
พี่น้ำใสขอดีๆครับ
เอาแล้วใครจะช่วยแม่ พ่อแชร์ไปแล้วคนมันไม่เยอะ ของหนูมันเพื่อนย่าเยอะ
เอาก็ให้ย่าแชร์สิไม่ให้หนูแชร์
ไม่ใช่คนอื่นก็มีที่ติดตามอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไม่
ดูดิ อืม อะไรไม่ต้อง
ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะ
นี่ไง
อร่อยไหมครับ
กรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่หนึ่งนะฮะหลังจากเพิ่งตั้งกรรมการกันขึ้นมานะครับนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรจะเป็นประธานในการประชุมนะฮะ
อร่อยไหมครับ น้องก้าอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ประชุมช่วงบ่ายที่ทำเนียบรัฐบาล
ยัมมี่
เอา
เดี๋ยวรอดูว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีอะไรที่น่ามาบ้าง
ยัมมี่
เอาพูดแต่มันจะได้ไม่ต้องพิมพ์
ยัมมี่
เอา
โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต
เอา
ยัมมี่
หมื่นบาทหายไปไหน
ไหนแม่กินด้วยสิ
เอาจะให้คนอยู่ในนั้นกดของหนูคนตั้งกี่ร้อย
ให้แม่กินด้วยหน่อย อ่ะยำอ่ะยำอืม
ไม่ได้เพื่อนหนูต้องกด
อ้ำแล้วครับขอบคุณครับ แม่อ้ำแล้ว น้องกินเลยแม่กินละ
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ เดี๋ยวมันปรากฏไง
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ไม่ยอมนอนนั่งกินขนม
ฝากกดไลค์
หืม
ไลค์
เนนน้อยวัดเซาหลิน ทำไมไม่อยู่วัด
ซับตะไคร้มันเป็นยังไง ซับ
เนนน้อย
ซับ
ทำไมไม่อยู่วัด
นี่ไง มา ค่ะ เป็นหัว ตุ้ม หืม
หืม
แค่นี้แหละ
ยิ้มหล่อก่อน
มันไม่ได้ให้แชร์แต่ให้เข้าไปกดติดตาม
ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อก่อน
เขาก็ไม่รู้ดิ
ครับ อืม เออ so yummy
แต่ไม่อยากได้ใช้ตังค์ด้วย
อืม อืม so yummy.
ส่งคลิปใครก็ส่งได้ ส่งคลิปก็ค่าคลิปไปคลิปละบาทแน่